สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนครับอีสานบ้านกุดบากกับผมบ่าวชิดครับมื้อนี้มื้อนี้สิพาพี่พาน้องขึ้นเขาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าแล้วครับพี่น้อง แรกแหกหมานครับพี่น้องเช้านี้ก็ได้ มาเช้านี้เจอแล้วครับ ดอกบานครับพี่น้องเอาคือเก่าครับมื้อนี้ก็ได้ หลังจากเห็ดออกเป็นมื้อที่สามที่สี่แล้วครับมื้อที่สามที่สี่ครับ นี่ครับ เช้านี้หมู่แรกเป็นดอกบานครับ แต่ทั้งที่เมื่อวานก็มาครับเอาสิก็ได้ นะครับบ่เห็นครับมื้อนี้ มื้อนี้มาผัดเป็นบานแล้วครับ เอาครับบานก็ได้ นะครับ นี่อีกครับ ดอกน้อยก็เอาครับมื้อนี้ก็ได้ ดอกบานก็บ่าวชิดสิเลือกเอาเท่าที่สิเอาได้ครับ บานแห้งบ่าวชิดก็บ่เอา นี่ครับพี่น้อง ดอกนี้เป็นไข่ครับ อันนี้เป็นไข่ ไข่ครับ นี่ดอกบานน้อยครับ นี่อีกดอกนึงครับ ดอกบาน นี่อีกดอกนึงครับพอดีงาม นี่ครับ ดอกนี้พอดีงามครับ อันนี้ไข่ครับ นี่ครับ ไข่ครับ นี่อีกไข่นึงครับ นี่ครับ ชัวร์ครับ นี่อีกสองไข่ครับ หลังจากเขาเจอดอกบานแล้วบัดนี้มาเห็นเป็นแต่ไข่ครับพี่น้อง นี่ครับ สวัสดีตอนเช้าๆพร้อมครับเช้านี้ครับ น่าจะเช้าครับ นี่ครับสองไข่ นี่ครับ นี่อีกสองดอกครับ โอ้ดอกพอดีงามเลยดอกนี้ นี่อีกดอกนึงครับ ข้ามไปเลยได้พี่น้องไอ้ดอกนี้ก็ได้ ยังเห็นกลับขึ้นมาเอาคือเก่าครับ นี่อีกดอกนึงครับ นี่ครับพี่น้องมันกำลังสิออกครับมันแตกอยู่แต่อยู่นี่มีสองไข่ครับ นี่สองไข่แต่นี่กำลังแตกครับพี่น้อง นี่สองไข่ครับ เริ่มออกแล้วครับโนนนี่ก็ได้เฮ็ดก็ได้ นี่ครับ สองไข่ครับส่วนที่เหลือปกไว้คือเก่าครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เฮ็ดอยู่โนนนี่จะหาออกครับมื้อนี้ก็ได้หลังจากเมื่อวานบ่ซิดก็มาอยู่โนนนี่มาบ่ออกบ่ได้ครับ มามื้อนี้ก็เห็นแล้ว มันหาท่านได้ใหญ่ปานใดครับ นี่อีกครับ เก็บเอาครับดอกน้อยมื้อนี้ครับมันอยู่โจ่งแจ้งเกินไปครับ นี่ปกไว้ครับ นี่ครับ นี่สองดอกครับ โอ้ยสองดอกดอกน้อยครับ นี่ครับ นี่ครับ สีเหลืองบานครับ เอาครับพี่น้องสีเหลืองบานก็ได้ครับนี่ครับ นี่อีกครับสองดอกครับอยู่นี่ก็ได้ ทั้งที่เมื่อวานบอซิกก็ขึ้นมาได้อยู่นี่ครับพี่น้องมันบ่เห็นครับ เอาครับ นี่อีกสองไข่ครับ นี่ครับ ยังบ่ทันใหญ่ปานใดยังบ่ทันวิทย์ขี้ดินครับครับ ถ้าได้เห็นแล้วมันบ่อยากใหญ่ปานใดครับพี่น้อง นี่อีกดอกนึงครับ นี่อีกครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องนี่จะอยู่ในขี้ดินฮะยังบ่วิดขี้ดินปานใดครับนี่ครับไข่มัน สองสามไข่นี่แหละครับนี่ครับ นี่ครับอีกไข่หนึงใหญ่แล้วไข่นี้ก็ได้ นี่ครับ ที่เก่าเวลาเดิมครับ เจออีกแล้วครับนี่ครับ เคยได้เป็นบานบัดนี้มาเห็นเป็นไข่ครับมื้อนี้มาเบิ่งแล้วเป็นไข่อยู่ครับ นี่ครับน้อง มีอีกสองรอครับ เจอหมูนี่เข้าไปครับพี่น้อง นี่ครับ เจ้าของคนกินทั้งหลายกว่าแล้วครับนี่ครับพอดีงามเลยครับหมูนี่ นี่ครับ หลายดอกอยู่แต่หัดเจ้าของคนกินทั้งหลายกว่าครับ นี่ครับ มีแต่ว่าวแต่แหว่งครับอันนี้ก็แหว่งคือกันฮะอันนี้ก็ได้นี่ ข้างในนี่ก็แม่นครับ เอามาได้ เลือกเอาเท่าที่เอาได้ครับ นี่อีกครับ เป็นลายดอกอยู่พี่น้อง นี่ฮะอยู่นี่สามดอกครับกับเห็นอีกเห็นไว้อีกอยู่ครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ นี่ครับพี่น้องอีกสองไข่ครับ ใส่พี่ให้น้องเบิ่งครับ นี่อีกครับ นี่อีกไข่หนึ่งครับ แล้วก็พุ่นอีกครับพี่น้อง ไข่เนี่ยครับไข่ใหญ่ครับ โอ้ นี่ครับ สองไข่ นี่อีกครับ เห็ดไข่ครับพี่น้องดอกเดียวครับ เบิ่งดูพี่น้องดอกเดียวครับ นี่ครับใหญ่อีหลีครับ นี่ไข่หนึ่งครับ นี่ครับ สองไข่ครับ อืมบิเอาเนาะแตกเลยดอกนี้อีกสี่ดอกห้าดอกครับอยู่นี่ครับเนาะ โอ้ยยกกระยังกระสิบได้แล้วพี่น้องเลย ใครได้อยู่ครับมื้อนี้ก็ได้เฮ็ดก็ได้ครับนี่ครับ นั่งเก็บก่อนพี่น้องเอ้ยเมื่อยย่างแล้ว <laughs> นี่ครับ คู่แฝดครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ดอกน้อยครับ นี่อีกดอกนึงครับ นี่อีกดอกนึงครับ นี่ก็เห็ดขาวครับ เอาคือเก่าแล้วครับพี่น้องเห็นก็เก็บคือเก่าครับเห็ดขาวก็เอา
สรุปผลงานของบ่าวซิดมื้อนี้ครับพี่น้องได้ส่ำนี้แล้วครับมื้อนี้ก็ได้ ส่วนมากก็สิเป็นเห็ดละโงกทั้งหลายกว่าครับ ขอบคุณสุผู้สุคนที่ติดตามและให้กำลังใจครับ ขอบคุณครับ
มื้อนี้ผมบ่าวซิดก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แล้วครับพี่น้องคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ